เป็นมือหนึ่งแล้วนะคะ
เลี้ยงหนูเหรอคะ
น้องเมย์รัชนกอินทนนท์ออกมาแสดงความดีใจด้วยการชูนิ้ว พร้อมคำว่าสู้ๆทันที หลังจากทราบว่าสหพันธ์แบดมินตันโลกหรือว่า BWF ได้ประกาศการจัดอันดับโลกนักแบดมินตันประเภทหญิงเดี่ยวล่าสุดออกมา โดยมีชื่อของน้องเมย์แซงแคโรไลนามารินขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกเรียบร้อยแล้ว โดยวันนี้น้องเมย์ยังคงทำการฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดตามปกติ โดยมีโค้ชเป้ ภัททพลเงินศรีสุขเป็นผู้ดูแลการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมตัวลงแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนในสัปดาห์หน้า ขณะที่โค้ชเป้บอกว่าสภาพร่างกายของน้องเมย์ตอนนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ ไม่มีอาการล้าจากการเดินสายโชว์ตัวอย่างต่อเนื่อง อย่างที่หลายคนเป็นห่วง ซึ่งน้องเมย์ยังมีโอกาสที่จะรั้งอยู่ในอันดับหนึ่งของโลกต่อไปได้ หลังจบการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียสำหรับน้องเมย์เพิ่งจะคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์ 3 รายการติดต่อกัน
ในเรื่องของการซ้อมเนี่ยเราก็ให้ความ
ทำให้มีคะแนนสะสมรวมทั้งหมด 84,708 คะแนน จากการแข่งขันทั้งหมด 21 รายการ สร้างประวัติศาสตร์ โดยการขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกได้สำเร็จ มีคะแนนทิ้งห่างแคโรไลนามารินจากสเปนที่หล่นไปอยู่อันดับที่ 2 478 คะแนนเท่านั้น ซึ่งในการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน ในระหว่างวันที่ 26 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคมนี้ น้องเมย์ซึ่งเป็นแชมป์เก่าจะต้องป้องกันแชมป์ให้ได้ จึงจะรักษาตำแหน่งมือหนึ่งของโลกต่อไป แฟนกีฬาชาวไทยก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ